จาก้าและปัญญาผู้เจ้าไม่เอาสุตตะเข้ามาใส่สีตัวนี้เพียงพอต่อความสำเร็จทางโลกแต่ถ้าโยมเพิ่มสุตตะไปอีกตัวหนึ่งจะเพียงพอต่อการเข้าวิมุตติผลุดนคือปรารถนาได้ถึงการสิ้นอาสวะอาสวะขยายาไปได้ถึงนั้นดังนั้นการสิ้นอาสวะ หรือการพ้นจากความแก่ความเจ็บความตายไม่อาจได้มาด้วยการปรารถนาเพียงอย่างเดียวนี่เรียกว่าปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ความแก่อย่ามีแก่เราเลยความเจ็บอย่ามีแก่เราเลยให้โยมปรารถนาให้ตายก็ไม่ได้มันได้มาด้วยการกระทําทางกายทางวาจาทางใจเช่นการไม่เบียดเบียน,นสัตว์การไม่ฆ่าสัตว์อันนี้จะเป็นเหตุแห่งการไม่มีโรคภยัยไข้เจ็บ การมีอายุยืนต้องสร้างอย่างนี้ไม่ใช่อยากอย่างเดียวว่เอ,อ้ยฉันอยากอายุยืนแล้วไม่สร้างเหตุให้ถูกต้องเหตุแหงการอายุยืนในแบบธรรมดาทั่วๆไปมีอะไรอีกเช่นว่าพระองค์บอกว่าให้เราบริโภคอาหารที่ย่อยง่ายให้ทำความสบายให้แก่ตนเองบ้าง อย่าทำความลำบากให้แก่ตนเองและให้รู้ประมาณในความสบายอย่าทำความลำบากให้แก่ตนเองมากทำความสบายให้แก่ตนเองและรู้ประมาณในความสบายด้วยในความพอดีนะแล้วเวลาบริโภคอาหารเนี่ยบอกว่าให้เป็นผู้มีปกติมีท้องอ่นพร่องอยู่เล็กน้อยอย่าใส่จนเต็ม น่สอนหมดเลยพวกนี้อายุยืนหมดอาหารจะย่อยง่ายอาพาจะน้อยการภาวนาจะเป็นไปได้ด้วยดีการเป็นผู้มีท้องอันพร่องเนี่ยกอกูณต่อการจเจริญภาวนานี่ธรรมะเหล่านี้เพื่อความเป็นอยู่เพื่อความเป็นอยู่ความสุขในทิฏฐธรรมอยากอยู่ในโลกอย่างมีความสุข เอาคุณธรรมเหล่านี้ไปใชนะ้วันนี้มาเอาองค์ความรู้ของพระศาสดากันนะจะได้เลือกดำเนินชีวิตได้จะได้เจริญทั้งทางโลกแล้วจเจริญทั้งทางธรรมไปควบคู่กันทีนี้คนบางคนเนี่ยพระนางมริการเนี่ยบ่นกับพระพุทธเจ้าว่วาตัวเองเนี่ยรวยแต่ไม่สวยทีนี้ สวยจะทำอย่างไรพระองค์บอกว่ามาริกาเธอต้องไม่เป็นผู้มักโกรธไม่มากไปด้วยความขับแข้นใจถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคืองไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระฟียไม,ไม่กระด้างกระเดืองไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองหรือความไม่พอใจให้ปรากฏคนพวกนี้จะเป็นคนมีรูปงามหิวพรรณงามหน้าดูหน้าชมยิ่งนักะพวกนี้จะสวย ส่วนการได้มาซึ่งโภค้าก็อย่างที่บอกศรัทธาศิลจาระปัญญาเป็นเหตุได้ได้มาซึ่งโภค้าทั้งสิน้นและในพระสูตรนี้ก็บอกเหตุได้ได้มาซึ่งโภค้าคือการเป็นผู้ให้ข้าวน้ำผ้ายุดยานระเบียบความหอมครึ่งลูกรยที่นอนที่อยู่อาศัยพระที่ข่มไฟแก่สมณะหรือปราแต่ถ้าโยมให้ทานอย่างนี้แล้ว แต่กลับเป็นผู้ทุศิล์พระศาสนาบอกกรรมมันก็ส่งผลเหมือนกันนะพวกเราจะไปเกิดเป็นสหายแห่งสุนัขสายแห่งช้างไปเป็นเดรัจฉานเนี่ยแต่จะได้ทรัพย์ของเดรัจฉานน้อยมให้ทานแต่โยมทุศิล์เนี่ยในหนังสือเรื่องทานมีบอกไว้ในหนังสือเรื่องภพภูมิก็มีบอกไว้ให้ เรามีผู้นำที่เก่งที่สุดเป็นสัพพัญยูเนี่ยขอให้ช่วยกันใช้องค์ความรู้ของท่านด้วยนำพาชีวิตก็จะทำให้ชีวิตของเราลาบรืน่นอาตมาเคยได้ยินหลายคนเนี่ยคิดว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยคงสอนแต่เรื่องการหลุดพ้นอย่างเดียวถ้าจะรวยเนี่ยต้องไปบนจะต้องไปบงสูงจะต้องไปบูชาเทพเทวดาตรงนั้นตรงนี้ อันนี้เป็นความเห็นที่ผิดครูเจ้าบอกเลยว่าสมณพราหมณ์เหล่าอื่นทั้งหมดเนี่ยเป็นคนบอดไร้จักขุูไม่รู้เหตุปัจจัยจริงๆว่าทำยังไงถึงรวยทำยังไงถึงได้มาซึ่งพวกประสั์เขาก็เลยไปสอนการบูชาการบวงสวง การบูชาการบวงสศงต่างๆเนี่ยมีผลเหมือนกันแต่มีโอกาสที่จะมีผลนำพาไปอาบายทุกขิวิฏวิบาตนรกได้ถ้าการบูชานั้นทำให้แพะแก่ไก่สุกรช้างโคมาล้มตายแต่ถ้าการบูชานั้นไม่ทำให้แพ้แก่ไก่สุกรช้างโคมาล้มตายการบูชานั้นยังมีโอกาสเป็นไปเพื่อสุกติโลกสวรรค์ได้แต่ยังไม่ได้ถึงความเป็นอริยะ ถ้าเป็นอริยะแล้วเนี่ยจะต้องเข้ามาสู่พระพุทธพระธรรมผสมเป็นที่ตั้งเป็นหนึ่งเดียวถึงจะได้ความเป็นอริยะขึ้นมาอุตุชนกับอริยะเนี่ยวัดกันที่ไหนพระศาสดาบ,บอกว่าวัดกันที่การรู้อริยสัจส,สีความเป็นอริยะความประเสริฐเนี่ยประเสริฐเพราะอะไร ประเสริฐเพราะว่ารู้หนทางเข้าถึงความไม่ตายได้าศาสตร์ทุกอย่างในโลกเนี่ยเป็นาศาสตร์ที่ยังไม่สามารถนำพาเราให้พ้นความแก่ความเจ็บความตายได้พระองค์จึงตรัดศาสตร์ทั้งหลายในโลกว่าเป็นาศาสตร์ของปุถุชนไม่ใช่ของอริยะาศาสตร์นั้นไม่ได้เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายใครกำหนดดับไม่เหลือเพื่อนิพพาน รัดไว้ในเรื่องของอนุตริยะหกประการสิการอนุตริยะการศึกษาที่ประเสริฐเป็นอย่างไรก็คือศึกษาคำของพระองค์เองดังนั้นถ้าเราศรัทธาถูกต้องอันนี้เราชื่อว่าเรามีทรัพย์ผ่านไปหนึ่งละมีศรัทธามีศีลศีลนี่พระองค์ชี้ไปที่ศีลห้ารังมีสุสตสาสตาอันที่สามสุตตาก็คือคำสอนของระตถาคต เป็นผู้สั่งสมสุดมากฟังมากจนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นจาคะการเสียสละการแบ่งปันการให้การเสียสละการแบ่งปันนั้นต้องวางจิตอย่างไรพระองค์ชี้ไปที่การวางจิตและความตรณีอันเป็นมนทิศถ้าเรามีการให้โดยที่เรา วางจิตแบบอื่นเนี่ยพระองค์ตรัสสอนกับสารีบุตรว่าเราจะไม่ได้ผลใหญ่ไม่ได้นิสงใหญ่หรือจะได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีนิสงใหญ่ส่วนใหญ่จากะการเสียสละการให้ของเราเนี่ยมีการวางจิตหลายแบบดังฉะนั้นถ้าใครเคยอ่านหนังสือเรื่องทาน ยมจะทราบว่าการวังจิตในการให้ทานนั้นมีค่อนข้างมากลัทศาสนาตัดบอกว่าคนบางคนเนี่ยหวังผลในทานมีจิตปุกพันในผลปุ่งการสังสมคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้เขาก็เลยตัดสินใจให้ข้าวน้ำผ้ายุดยานระเบียบของหอมครึ่งรูปไร้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปความไฟแก่สมณะหรือพระ การวางจิตแบบนี้จะได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีอน,นิสงส์งใหญ่ไม่ได้ความเป็นอริยะกลับไปตรวจดูทานที่เราให้ตั้งแต่เกิดมาจนถึงบัดนี้เราให้ทานแบบไหนหวังผลกันไหมมีจิตผูกพันไหมมุ่งการสั่งสมหรือเปล่าปรารถนาไหมเมื่อเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้องคน,นี้ ตั้งจิตแบบนี้จะไปเป็นเทวดาเหล่าจาตุมาราชิกาตนี่คือบทใหญ่แค่นั้นแต่หลังจากตายจากเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกาตแล้วคือเมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วก็เป็นผู้ที่ต้องกลับมาเรียกว่าเป็นอาคามีเป็นอาคามีต้องกลับมาสู่สัรสวรวัฏไม่พ้นนรกก็นในในเลดไดชสารฤกปรเวทวิสัยไม่ว่าเราจะวางจิต แบบอื่นเช่นว่าคิดว่าให้ทานเป็นการดีหรือว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายายหรือคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่าหรือทำตามฤาษีที่ทำมาในครั้งก่อนหรือว่าเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมณะใจเชื่อว่าในข้อที่ให้ใเพื่อความปลื้มใจปิติใจในี่ถูกสอนกันเยอะเหมือนกันให้ไปเถอะให้แล้วสบายใจมีความสุขใจก็พอ แค่นี้ก็คงพอแค่ได้ผลใหญ่แต่ก็ยังไม่มีอนิสงส์ใหญ่ไม่ได้ความเป็นอริยะดังนั้นถ้าเราไม่เข้ามาเสพคบคำของพระศาสดาเราจะไม่รู้สัจจะความจริงว่าความจริงนั้นเป็นอย่างไรดังนั้นคนสองคนให้ทานคนหนึ่งวางจิตถูกต้องคนหนึ่งวางจิตไม่ถูกต้องคนวางจิตถูกได้เป็นอริยะด้วยคนวางจิตไม่ถูก ยังไม่ได้ความเป็นในระยะยังเป็นปุรุชนอยู่เลยทั้งที่มีการให้เหมือนกันนะดังนั้นถ้าเราวางจิตถูกเนี่ยพระองค์บอกว่าจะได้ไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานังไปเกิดเป็นเทวดาชั้นพรหมกายิกาและหลังจากสินกส้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเป็นผู้ที่ไม่ต้องกลับมาคือเป็นอนาคามีเป็นอริบุคคลขั้นที่สาม นี่คือสิ่งที่เราไม่ค่อยเคยได้ทราบกันมาก่อนว่าแม้แต่การให้ทานนั้นเป็นอริบุคคลได้ถ้าวางจิตถูกต้องเป็นถึงอนาคามีนะนะบางทีเราก็ไปมองหรือไปปรุงแต่งหรือไปฟังฟังกันมาว่าเป็นอริบุคคลเนี่ยยากก็พูดกันไปแต่ไม่ได้มาดูว่าพระศาสดาน,นั้นตรัสไว้อย่างไร การวางจิตละความตนหนีก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะเราไม่เคยวางจิตแบบนี้เราลองคิดดูว่าเราให้เรามีการให้สักครั้งหนึ่งเนียแล้วเราจะวางจิตละความตรนหนีเราจะทำยังไงก็ไม่ง่ายนะวิธีอย่างหนึ่งก็คือถ้าโยมคิดว่าโยมหวังผลเมื่อไร่หรือคิดในแง่มุมที่พระเจ้าตรัสไว้เมื่อไรเนี่ยคิดว่าให้ทานเป็นการดีทําตามประเพณีปุญญายิย ตัดความคิดนั้นไปซะเดี๋ยวมันจะมาเหลือกรอบของการรับความเสนิทอันเป็นมลทินเองดังนั้นในการคิดทุกแบบวางไปซะมันจะมีการการวางความคิดอีกหลายอย่างอย่ยถ้าใครได้หนังสือเรื่องทานไปพระองค์บอกว่าคนบางคนเนี่ยหวังได้จึงให้ทานมีครูทั้งหลายการให้แปด ประการเหล่านี้มีอยู่แปประการอย่างไรคือ 1. บางคนหวังได้จึงให้ทานให้ทานเพราะหวังได้ลองดูจิตตัวเองในบางครั้งเราก็เป็นใช่ไหมอย่างที่สองบางคนให้ทานเพราะกลัวอันนี้ก็มีลองดูเหตุการณ์ในแต่ละเหตุการณ์ของชีวิตนะการให้ทานของเรามีหลายแบบสามบางคนให้ทานเพราะนึกว่าเขาให้แก่เราแล้ว เขาเคยให้แก่เราเราจะให้ทานเขาตอบสพระองค์ตรัสว่าบางคนให้ทานเพราะนึกว่าเขาจะให้เราตอบแทนอันที่ห้าบางคนให้ทานเพราะนึกว่าการให้ทานเป็นการดีอันที่หบางคนคิดว่าให้ทานเพราะว่าเราหุงหากินได้ชนเหล่านี้หุงหากินไม่ได้ จะไม่ให้ทานแก่ชนเหล่านี้ผู้ไม่หุวงหากินไม่สมควรก็เลยคิดว่าให้ดีกว่าอีกพวกหนึ่งคิดว่าให้ทานเพราะเมื่อเราให้ทานแล้วกิตติศัพอันงามย่อมฟุ้งไปพวกนี้อยากได้ชื่อเสียงก็เลยให้ทานเห็นไหมยองลองดูผู้เจ้าเนี่ยมองทะลุจิตใจของมนุษย์สัตว์โลกทั้งหมดเวลาเราคิดแบบนี้ปุ๊บเราก็ละทิ้งไปละทิ้งไป เราจะให้ทานเพราะเราจะละความตะนนีอันเป็นมลทินในจิตเรามีมากแล้วเรารู้สึกว่าห่วงแหนถึงแม้จะมีมากก็ยังห่วงอยู่ละเลยสละละความตะนีทุกครั้งที่มีการให้พระองค์เรเียกการให้ทานแบบนี้ว่าให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริการจิตหรือเพื่อประดับจิตหรือปรุงแต่งจิตพระองค์มีตรัสบอกอีกในายายบางคนให้ทานเพราะชอบพอกัน พวกกันก็เลยให้ทานเอาชวนเราก็ให้บางคนให้ทานเพราะโกรธบางคนให้ทานเพราะหลงบางคนให้ทานเพราะกลัวเยอะมากเลยมีการให้ทานในลักษณะแบบว่าผู้เข้ามาสู่ถิ่นของตนเรารู้สึกว่าเขาเป็นผู้มาสู่ถิ่นของเรามาเยี่ยมบ้านเรามาเยี่ยมครอบครัวเราเราก็เลยให้ทาน กินข้าวกันไหมเอาผล,ลไม้เอาอะไรต่ออะไรมาต้อนรับกับสุน,นีให้ทานให้ทานแก่ผู้เตรียมจะไปญาติพี่น้องเราจะไปเอาเอาสเสบียงไปเอาให้ทานเนี่ยเท่ากับว่าทุกคนเนี่ยในชีวิตมีเรื่องของทานเกี่ยวข้องอยู่ตลอดเวลาเลยมีการสละมีการละการให้ทานแก่ผู้ป่วยไข้อันนี้ก็เยอะเวลาเราไปเยี่ยมคนป่วยเห็นไหม เราจะขีกะ่กับชงกับเช้าโอนละหมากลากไม้เอาอ,อาหารไปให้คนป่วยนี่ก็เป็นทานอีกอย่างหนึ่งให้ทานในสมัยที่ข้าวยากหมากแพงอ่าไม่ว่าจะเป็นทางชนบทชายแดนของเราหรือต่างประเทศเนี่ยพอมีขา่าวอ่ะโอ้เขากําลังเกิดทุกข์วิกภัยนะเราว่าเอาให้ทานกันนี่คือเหตุแห่งการให้ทานที่พระศาสดาได้บัญญัติเอาไว้อย่างนั้นถ้าต้องการผลใหญ่และอน,นิสงส์ใหญ่ เราให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริการจิตคือการละความตระหนี่เป็นมดนดิตยมมีการให้ทานแบบนี้บวกกับมีความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สีคุณธรรมนี้พระองค์บอกว่าให้พยากรตนเองว่าเป็นโสดาบันแล้วจัดไว้กับช่างไม้มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะแล้วก็มีการให้ทานโดยวางจิตละความตระหนี่ยมเป็นโสดาบัน ทำไมจะต้องเป็นโสดาบันด้วยเราจเจริญในชาตินี้ชาติหน้าเนี่ยยมบอกยมต้องการความจเจริญในชีวิตเอาชาตินี้แหละ,ะเจริญโอเคชาตินี้จเจริญมีศรัทธาศีลสุตตาจาคาปัญญาจเจริญนแน่แต่หลังจากจเจริญแล้วเป็นยังไงเวลาเรา70 80 90ป100ปีร้อยปี เตรีมตัวตายแล้วนะและเคยรู้ไหมว่าหลังจากตายจากมนุษย์แล้วเนี่ยไปไหนต่อไปไหนดีเยอส่วนใหญ่จะไปทราบไหมถ้าเราความเห็นที่เรามันก็มีอยู่ว่าหนึ่งเราคิดเองสองฟังเขามา หรือว่าสามฟังพระพุทธเจ้ามันก็มีอยู่สามช้อยหลักๆนะท่นี้ถ้าโยมวางความเห็นตัวเองไปก่อนว่าตายแล้วเนี่ยจะไปที่ไหนวางความเห็นของผู้ที่ต่ำกว่าพระพุทธเจ้าท่านเรามาฟังพระพุทธเจ้าทูตเจ้าตรัสไว้พุทธวจนที่อยู่ในพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐซึ่งตกทอดมาสองพันกว่าปีเนี่ย พระองค์ตรัสว่ามนุษย์เนี่ยส่วนใหญ่ที่ตายแล้วแล้วได้เหลือกลับมาเป็นมนุษย์อีกเนี่ยเหลือน้อยมากพระองค์เอาเล็บเขีย่ยเศษดินขึ้นมาแล้วถามสาวกว่าดินที่ปลายเล็บก,กับพื้นดินทั้งโลกเนี่ยในมหาปฐพีอันไหนมากกว่ากันสาวกบอกว่าดินในมหาปฐพีมากกว่าไอ้ที่ปลายเล็บเนี่ยเทียบไม่ได้ ระศาสดาบอกมนุษย์ที่ตายแล้วแล้วได้เหลือกลับมาเป็นมนุษย์อีกเหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บเทียบกับื้นดินในมหาปฏาปีชื่อว่าคนที่ไม่เคยฟังพุทธวสนะไม่เคยได้ทราบพระสูตรนี้แน่นอนอาตมาถึงบอกว่าวางความเห็นเราวางความเห็นคนที่ต่ำกว่าพู้เจ้าที่เราเคยฟังมาทั้งโลก และลองฟังครูเจ้าดูว่าด้วยความเป็นสัพพัญญูของครูเจ้าด้วยจตูปะปะตาตยานยานในการกำหนดรู้กรรมของสัตว์ว่าสัตว์ทำกรรมใดจะไปเกิดในอะไรครูเจ้าตรัสไว้อย่างไรดังนั้นเมื่อพระศาสดาเราตรัสไว้อย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่น่าเป็นห่วงอนาคตของตัวเองตอนนี้ทุกคนต้องเป็นห่วงอนาคตของตัวเองส่วนใหญ่เราจะคิดว่าเฮ้ยฉันทำดีมาแล้วเนี่ยท่าน สวดมนต์ไหว้พระตักบาตรทำบุญผู้เช้าก็ต้องมองออกอะว่าคนส่วนใหญ่ก็ทำกันนะทำบ้างไม่ทำบ้างแต่ทำไมผู้เช้าพยากรขนาดนี้ 6, อ0หกพันกว่าล้านคนเนี่ยมันจะเหลือสักหนึ่งคนหรือเปล่านะเคยมีคนคำนวนเนี่ยดินปลายเล็บก,กับดินทั้งโลกเทาให้ดินปลายเล็บหนัก1นกิโลนะจะเหลือประมาณสิบยกกำลังลบยี่สิ เปอร์เซนที่โยมจะรอดมาเป็นมนุษย์อีกทีอนึงนี่เอาแค่เป็นมนุษย์นะยากมาก <c oughs> ส่วนใหญ่จะไปที่ไหนพระองค์บอกจะไปสู่รรณภมิกัมภันชาติหรือเปลี่ดทวิสัย <c oughs> อันนี้เรา,เาวาดภาพอนาคตเราได้แล,แล้วหลังจากเราตายว่ามีแววไปเที่ยว <c oughs> ไปเที่ยวที่ท,ที่ต่ำกว่ามนุษย์แน่นอนที <c oughs> นี้จะป้องกันยังไงอยู ให้เจริญทางโลกเนี่ยนะมันก็ดีอยู่หรอกนะแต่มันดีอยู่แค่ร้อยปีเคยมีคนถามพระเจ้าถึงขนาดมาพระเจ้าจากักรพรรดิเนี่ยกับโสดาบันใครเลิศใครประเสริฐกว่ากันให้โยมเลือกโยมจะเลือกเอาโสดาบันหรือเอาพระเจ้าจากักรพรรดิโสดาบันหรอมเลือกสลาดเนี่ย พระศาสดาบอกว่า,าพระเจ้าจากักรพรรดิเนี่ยถึงแม้จะได้ครองความเป็นใหญ่ยิ่งในทวีทั้งสีเรื่องหน้าหลังจากการตายเพราะกายแตกทำลายอาจได้เข้าสู่สุติโลกสวรรค์เป็นสหายอยู่ร่วมกับเหล่าเทวดาในชั้นดาวดึงเพียรพร้อมอยู่ด้วยหมู่นางอักษรในสวนนันทวันเท้าเธอเนี่ยอิ่มเอิบเพียบพร้อมไปด้วยกรรมคุณทาเป็นทิ์ แต่เมื่อตายแล้วเนี่ยเทวดามีอายุไขัยทั้งหมดนะเมื่อตายแล้วเนี่ยเท้าเธอก็ยังไม่รอดพ้นไปได้เสียจากนรกกัมเดชฌารหรือเปลวพิสัยชาตินี้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิชาติหน้าไปต่อในชั้นดาวดึง์อีกแต่หลังจากตายจากดาวดึงก็ไปสู่นรกกัมเดชฌานเปลวพิสัยนี่คือพระยานของพระศาสดาของเราที่ตรัสไว้ในพระสูตร ที่มีคนถามพระพุทธเจ้านี่ก็ยกตัวอย่างให้ฟังว่าถึงยมจะมีความเพียบพร้อมในสมบัติทั้งโลกเนี่ยแต่อนาคตที่เราท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัตเนี่ยมันไม่พ้นอบายใครคือผู้ที่ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัตร่ว่นใหญ่จะได้ยินพูดกันว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดใช่ไหม ซึ่งคำพูดนี้ต้องเลิกพูดนะถ้ายมพูดว่าวิญญาณเวียนไหวตายเกิดโยมจะเป็นโมคขบุรุษเหมือนกับพิคุชื่อสาติที่เขาบอกพระเจ้าว่าวิญญาณคือสภาพคุณรู้สึกที่ไปพบนั้นไปพบนี้จริงๆผู้ที่เวียนไหวตายเกิดเนี่ยพระองค์เรียกว่าสัตว์ภาษาไทยเรียกว่าสัตว์ บาลีใช้คำว่าสัตตานางหรือสัตตะสัตโตสัตตาพระองค์ตรัดกับพิกุทั้งหลายว่าพิคุทั้งหลายสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกเล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏเห็นไหมพระองค์กรัดบอกชัดๆว่าสัตว์เป็นผู้เล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏสัน์นี้คำสัพ์นี้อย่าเปลี่ยนนะเป็นคำสัพท์ที่สําคัญ จะไปเปลี่ยนว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดไม่ใช่จะผิดทันทีเลยพระองค์ตัดบอกกับสาติซึ่งสาติเนี่ยพูดว่าวิญญาณเวียนเกิดเวียนตายเนี่ยไปในนพบนั้นพบนี้แสดงว่าวิญญาณไม่ตายสิวิญญาณกับไปที่นั่นวิญญาณไปที่นี่มันเป็นมิจฉาทิฏฐิทันทีทำให้เราไม่สามารถถอนอุปทานออกจากสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณได้ พระองค์จึงตำหนิสาติเป็นอันมากถึงกับจะไล่สาติออกจากความเป็นพิขุในธรรมวินัยนี้ด้วยบอกว่าเธอยังพอจะนับเป็นพิขุในธรรมวินัยนี้ได้หรือไม่สั่งประชุมสงฆส์ถามว่าใครเคยได้ยินพระองค์ตรัสสอนอย่างนี้บ้างไม่มีใครตอบบอกสาติตถาคตเคยสอนคำอย่างเนี้แก่ใครที่ไหนเมื่อไหร่สาติก็ตอบไม่ได้ พระองค์บอกว่าเรากล่าวว่าวิญญาณเนี่ยเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมโดยปริยายเป็นอันมากไม่ใช่หรือเว้นขาดวิญญาณมีเพราะนามรูปนามรูปมีเพราะวิญญาณวิญญาณเกิดเพราะเหตุปัจจัยเว้นขาดจากเหตุปัจจัยแล้ววิญญาณจะมีไม่ได้เหตุปัจจัยของการเกิดวิญญาณคือนามรูป คือรูปเวทนาสัญญาสังขารนี่ตัวนี้วิญญาณเกิดดับตลอดเป็นท่าตามธรรมชาติไม่ได้ไปเวียนเกิดเวียนตายที่ไหนแต่มีสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งถูกเรียกว่าสัตว์เข้ามาหลงยึดวิญญาณเข้ามาหลงยึดรูปเวทนาสัญญาสังขารเข้ามาหลงยึดขันห้าเข้ามาเพลินพอใจกับขันห้าเป็นพุทธวจนะที่พระองค์ตรัสบอกกับปรทาทะให้นิยามความหมายของคำว่าสัตว์ ราธะถามผู้เจ้าเนี่ยสัตโตเนี่ยคืออะไรเนี่ยผู้เจ้าบอกราธะความพอใจอันใดราคาคือความกำหนัดอันใดนันที่คือความเพลินอันใดตัณหาอันใดที่มีอยู่ในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณการติดแล้วคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยถูกเรียกว่าสัตว์จำดีๆนะ เราจะเข้าใจความลึกซึ้งของคําว่าสัตว์ไม่เหมือนกับสัตว์ในนิยามภาษาไทยนะหมูหมากาไก่สัตว์เดราาัจฉานพวกนี้ไม่ใช่แค่นั้นนะเทวดาก็เป็นสัตว์มนุษย์ก็เป็นสัตว์นรกกาเนิดเดรัจฉานไาปรวยวิสัยสัตว์หมดเลยนี่แหละสิ่งที่เวียนเกิดเวียนตายจริงๆเล่นไปสู่พบนั้นพบนี้นี่แหละสัตว์นี่แหละ อ่าน,นี้สัตว์ก็จะได้อัตภาพเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วแต่ว่าจิตนั้นไปเกาะในอารมณ์ใดสัตภาพสัตว์จะได้อัตภาพไปตามอารมณ์นั้นซึ่งเป็นอัตภาพที่มีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งตะบุญก็ดี